ห้า ขั้นตอนในการเรียนภาษาจีนด้วยตัวเองแบบง่ายๆ มีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ครูพี่ฑามมาบอกให้ฟังครับ ต้าเจียห่าวสวัสดีครับทุกคนวันนี้ทุกคนอยู่กับครูพี่ฑาม Chinesejibjib ครับ วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเรียนภาษาจีนกันแต่เราจะมาพูดถึง ห้า ขั้นตอนง่ายๆในการเรียนภาษาจีนด้วยตัวเองครับ ซึ่งครูพี่ฑามเนี่ยได้สรุปมาเป็นขั้นตอนทั้งหมดแล้ว ห้า ขั้นตอน แค่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยทำตามก็สามารถพูดภาษาจีนได้เองแบบง่ายๆเลย เริ่มต้นจากอย่างแรกก่อนเนี่ย เราเนี่ยถ้าสมมติวันหนึ่งเราอยากเรียนภาษาจีนขึ้นมาเราจะทำยังไงครูพี่ฑามเนี่ยก็เคยเป็นหนึ่งในคนที่อยากจะเริ่มเรียนภาษาจีนด้วยตัวเอง แล้วย้อนกลับไปสมัยก่อนเนี่ยคือในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันยังไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่ เรายังไม่ค่อยมีอินเทอร์เน็ตใช้แพร่หลายเท่าไหร่พอเราอยากจะเรียนภาษาจีนเนี่ยมันก็ยากที่จะ search หาตามเน็ตสมัยนั้น แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยมันมีข้อมูลทุกอย่างทุกหัวข้อทุกแบบฝึกหัด เราอยากรู้คำศัพท์หมวดไหนเนี่ยก็คือมีในโทรศัพท์หมดแล้ว มีในอินเทอร์เน็ตหมดแล้วนั่นเอง อันนี้เนี่ยก็คือถือเป็นข้อได้เปรียบของคนที่อยากเริ่มเรียนภาษาจีนในยุคนี้นั่นเอง เริ่มต้นกันที่ข้อแรกเลยทุกคน ข้อแรกเนี่ยถ้าสมมติเราอยากจะเริ่มเรียนภาษาจีนวันนี้เลยเนี่ยเราควรจะทำยังไง อย่างแรกที่ครูพิธานแนะนำเนี่ยก็คือทุกคนเนี่ยควรจะ ตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองก่อน หา passion ให้กับการเรียนภาษาจีนนั่นเอง เราต้องรู้ก่อนว่าเราเนี่ยจะเรียนภาษาจีนไปทำไมนั่นเองทุกคน เราจะเรียนภาษาจีนไปทำไม เพื่อที่จะไปเป็นติ่งจะได้อ่านคอมเมนต์ของแฟนคลับที่เป็นดาราจีนที่เราชอบออก เราจะได้แบบว่าติ่งไปกับ แฟนคลับเหล่านั้นแล้วก็อินไปด้วยแบบนี้เป็นต้น หรือเราอาจจะอยากทำธุรกิจกับคนจีน อยากจะพูดภาษาจีนได้ต่อรองราคาได้ อันนี้ก็ถือเป็นเป้าหมายหรือว่าเป็น passion ในการเรียนภาษาจีน ซึ่งครูพี่ฑามเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีสิ่งนี้เอาไว้สำหรับใครที่ตัดสินใจแล้วว่าวันนี้เนี่ยจะเริ่มเรียนภาษาจีนครูพี่ฑามอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเอากระดาษโน้ตขึ้นมาหนึ่งแผ่นทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยก็เขียนลงไปเลยว่าเราเนี่ยอยากจะเรียนภาษาจีนเพราะอะไรทุกคนเขียนไปเลยว่าอ๋ออยากจะเรียนภาษาจีนเพื่อที่จะ อะไรดีทำธุรกิจกับคนจีนได้ต่อรองราคาได้เป็นติ่งได้แล้วก็อ่านคอมเมนต์ของแฟนคลับคนจีนออก หรือว่าเราจะได้แบบว่าเม้นกับคนจีนที่เป็นแฟนคลับของติ่งเราไปด้วย เราจะได้อินไปด้วยอะไรแบบนี้เป็นต้นให้เขียนออกมาเลย list ออกมาเลยว่าทำไมทำไมถึงต้องเรียนภาษาจีนเราเรียนเพื่ออะไร เราเขียนมาเลยเขียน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 พอเราเขียนเสร็จเนี่ยให้เราเอากระดาษโน้ตอันนี้เนี่ยแปะไว้ตรงที่เราจะเห็นทุกวันทุกคน เราจะต้องเอากระดาษโน้ตนี้เนี่ยแปะไว้จุดที่เราจะต้องเห็นทุกวัน ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ เพราะว่ามันจะเป็นการย้ำเตือนให้เราทุกวันว่าเราจะต้องอ่านภาษาจีนนะ เราจะต้องหาความรู้เกี่ยวกับภาษาจีนเพิ่มเติมในทุกๆวันนะ เพื่อที่จะสร้างเป็นนิสัย แล้วเราจะได้ไม่หยุดหรือว่าล้มเลิกในการเรียนภาษาจีนกลางคัน ขั้นตอนนี้เนี่ยถือเป็นขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญมากๆ ครูพี่ดามอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลงมือทำเดี๋ยวนี้เลย ขั้นตอนที่สองหลังจากที่เรามีเป้าหมายหรือว่ามี passion ในการเรียนภาษาจีนแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญกว่านั่นคือการลงมือทำทุกคนเราจะต้องลงมือทำมีแค่เป้าหมายมีแค่ passion อย่างเดียวมันไม่เกิดผลมันไม่เกิดสิ่งหรือว่าเราไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนเราจะต้องลงมือทำเป้าหมายของเราถึงจะเกิดผลบรรลุผลหรือประสบความสำเร็จครับทุกคน ถ้าเราอยากจะเริ่มเรียนภาษาจีนเนี่ยง่ายๆเลยให้เราเริ่มต้นจากพินอินก่อนเลยทุกคนอะไรคือพินอินพินอินเนี่ยคือ ตัวอักษรที่ใช้ในการออกเสียงตัวอักษรจีนนั่นเองเป็นเหมือนเสียงคาราโอเกะนั่นเองยกตัวอย่างเช่นคำว่าหนีห่าวมีตัวอักษรจีนขึ้นมาเราอาจจะไม่รู้ว่าคำนี้เนี่ยจะต้องออกเสียงยังไงถึงจะถูกเราอาจจะอ่านว่านี่ฮาวหนีห่าวหนีห่าวแบบนี้เป็นต้นแต่ถ้าสมมติเราได้เรียนพินอินมาแล้วมีพินอินกำกับเรารู้ว่าตัวอักษรจีนตัวนี้เนี่ยมีพินอินเป็นยังไง ออกเสียงยังไงถ้ามีพินอินแล้วจะต้องออกเสียงยังไงเราก็จะสามารถออกเสียงตัวอักษรจีนนี้ได้ถูกนี่ก็เลยเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะต้อง เรียนพินอินก่อนนั่นเองครับทุกคน และครูพี่ธามเนี่ยก็ได้ทำคลิปในการเรียนพินอินไว้เรียบร้อยแล้วใครที่ตัดสินใจแล้วว่าโอเคฉันมีเป้าหมายแล้วฉันจะเรียนภาษาจีนเพื่อที่จะติ่งได้อย่างสุดทางเราจะได้ดูซีรีส์ซับจีนออกหรือจะได้หาของที่โรงงานจีนแบบถูกๆสามารถต่อราคากับคนจีนได้ได้ราคาที่ถูกที่สุดให้กดตรงตัว ไอ ด้านบนแล้วก็ไปเริ่มเรียนภาษาจีนกับครูพี่ธามเลยเริ่มเรียนที่พินอินกันก่อนได้เลยทุกคนซึ่งพินอินเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีความคล้ายกับภาษาไทยมากเลยเพราะว่าพินอินเนี่ยจะประกอบไปด้วยพยัญชนะก็คือเชิงหมู่สระคือยื่นหมู่แล้วก็วรรณยุกต์คือเชิงเตียวก็คือมีพยัญชนะสระวรรณยุกต์ทั้งสามอย่างเหมือนภาษาไทยเลยนั่นเองก็คือเราสามารถเรียนได้ง่ายๆเลยถ้าเราไปดูคลิปของครูพิธานเนี่ยจะมีสอนไว้ว่าโอเคพยัญชนะมีอะไรบ้างสระมีอะไรบ้างวรรณยุกต์มีอะไรบ้างแล้วเราจะเอาทั้งสามสิ่งนี้เนี่ยมาผสมรวมกันยังไงหลังจากที่เราได้เรียนคลิปเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อพินอินเนี่ยมันจะต้องผสมอย่างนี้นี่เองพอเราอ่านพินอินออกแล้วเนี่ยถัดมาเราก็ค่อยไปคัดตัวอักษรจีนนั่นเองซึ่งครูพิธามก็ได้ทำ คลิปวิธีการคัดตัวอักษรจีนไว้แล้วเราต้องรู้ก่อนว่าเส้นขีดแต่ละเส้นขีดของตัวอักษรจีนเนี่ยเขาขีดยังไงเขาตวัดลงมาทางไหนนั่นเองให้ทุกคนเนี่ยกดไปดูที่ลิงก์ด้านบนก่อนพอดูแล้วเนี่ยเราจะเขียนตัวอักษรจีนเป็นทุกคนพอเราเขียนตัวอักษรจีนเป็นเนี่ยทุกอย่างก็ง่ายละเราอ่านพินอินออกและเรารู้แล้วว่าตัวอักษรจีนเนี่ยต้อง คัดยังไง ถัดมาเราก็สามารถเริ่มเรียนตัวบทเรียนหรือว่าตัวเคอร์เวิร์ดได้เลย ขั้นตอนที่สามหลังจากที่เราได้อ่านพินอินออกเขียนตัวอักษรจีนเป็นแล้วเนี่ยให้เราซื้อหนังสือมาเริ่มเรียนภาษาจีนด้วยตัวเองได้แล้วทุกคนซึ่งเซตหนังสือที่ครูพิธานแนะนำเนี่ยก็คือเซตหนังสือฮั่นหยู่เจียวเฉิงนั่นเองทุกคนหนังสือเซตนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดหกเล่มซึ่งแบ่งเป็น ระดับภาษาจีนระดับพื้นฐานสองเล่มเป็นสีเขียว ภาษาจีนระดับกลางเป็นสีส้มอีกสองเล่ม แล้วก็ภาษาจีนแบบระดับสูงเป็นสีฟ้าอีกสองเล่มนั่นเอง ซึ่งวิธีเรียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยยากมาก เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะมีคำศัพท์ มีตัวบทสนทนา แล้วก็มีแกรมมาอยู่ข้างในเล่มนี้เรียบร้อยแล้ว มีแบบฝึกหัดให้ทำด้วย เราสามารถเรียนด้วยตัวเองได้แบบง่ายๆ วิธีการเรียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรยากเลยทุกคน สมมุติวันนี้เราซื้อหนังสือเล่มนี้มาแล้ว เราอยากจะเริ่มเรียนบทที่หนึ่งเลยเนี่ย เราสามารถเปิดได้เลยแล้วก็มาดูแบบนี้ทุกคน โอเค สมมติเราอยู่ที่หน้านี้ด้วยกัน ให้เราเนี่ยเริ่มจากอ่านคำศัพท์ก่อนทุกคน ตรงนี้เนี่ยจะมีคำศัพท์ภาษาจีน ให้เราฝึกคัด เห็นไหมทุกคน นี่ให้เราฝึกคัดตัวอักษรจีนก่อน หลังจากนั้นเนี่ยให้เราจำพินอินทุกคน แล้วก็ค่อยมาจำความหมายนั่นเอง เราต้องพยายามคัดตัวอักษรจนกว่าจะจำได้ วิธีการคัดตัวอักษรให้จำได้เนี่ย ก็คือเราคัด คัดไปเรื่อยๆเลยทุกคน คัดตามลำดับขีดของเขา คัด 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 แล้วก็พยายามอ่านไปด้วยระหว่างที่เราคัด แล้วก็ท่องความหมายไปด้วยพร้อมๆกันไปเลย หลังจากนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเริ่มจำตัวอักษรตัวนี้ได้ พอเราจำตัวนี้ได้ปุ๊บ ก็ให้เรามาคัดตัวถัดไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆนั่นเอง พอเราจำได้หมดปุ๊บ เราค่อยมาเรียนเคอร์เวิร์นด้วยตัวเอง เคอร์เวิร์นเนี่ยก็คือบทสนทนานั่นเอง พอเราเรียนเคอร์เวิร์นเนี่ยเราจะรู้ว่า อ๋อ ถ้าสมมติมีคนนึงเนี่ยเขาพูดมาแบบนี้ เราก็ควรจะตอบแบบนี้นั่นเอง พอเราเรียนคำศัพท์กับตัวบทสนทนาเสร็จเนี่ย ข้างหลังเนี่ยจะยังมีแกมมา ให้เราอีกด้วยทุกคน มันจะมีแกมมาให้เราตรงนี้ ให้ดูว่า อ๋อ วิธีใช้ แกมมาอันนี้ วิธีใช้ไวยากรณ์อันนี้เนี่ย ในภาษาจีนเขาใช้กันยังไง พร้อมตัวอย่างประโยค พอเราได้เรียนแกมมาเสร็จข้างหลังก็ยังมีแบบฝึกหัดให้ทำอีกด้วยทุกคน คือมันดีมาก คือมันดีมากจริงๆ นี่ทุกคนมันจะมีแบบฝึกหัดให้ทำข้างหลัง อู้เยอะมาก ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ อันนี้อาจจะ เป็นแค่แบบว่าให้คัดเฉยๆ แต่บางบทเนี่ยมันจะมีแบบฝึกหัดให้ทำข้างหลัง เราก็ทำไปเลย พอเราเรียนเสร็จเราก็ทำไปเลยในแต่ละบทนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยครูพิธามได้เปิดคอร์สสอนฮั่นหยี่เจี้ยวเฉิงทั้งหมด สาม ระดับอยู่ แบ่งเป็นระดับแรกระดับภาษาจีนพื้นฐานก็คือเล่มเขียวสองเล่ม ระดับกลางสีส้มสองเล่ม ระดับฟ้าสีฟ้าอีกสองเล่มนั่นเอง เป็นระดับสูงนั่นเองไม่ใช่ระดับฟ้า ทุกคนถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถแอดไลน์ด้านล่างแล้วก็ถามรายละเอียดได้เลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราเรียนอันนี้เนี่ยถ้ามีคำศัพท์คำไหนไม่เข้าใจเนี่ยเราสามารถโหลดแอปพลิเคชันแอปหนึ่งได้เลย ซึ่งแอปนี้เนี่ยมีชื่อว่าแอป Polco ทุกคน เป็นแอปสีฟ้าๆซึ่งมันดีมาก มันเป็นแอปที่ดีมากทุกคน ครูพี่ทำคิดว่าใครที่จะเริ่มเรียนภาษาจีนหรือเรียนภาษาจีนมานานแล้วเนี่ยก็ควรที่จะมีแอปพลิเคชันนี้ติดไว้ ต้องมีติดเครื่องไว้นั่นเองทุกคน เพราะว่ามันดีมาก ซึ่งเจ้าตัวแอปนี้เนี่ยเราสามารถ หาคำศัพท์ภาษาจีนที่เราไม่รู้ได้พอเรา search เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีความหมายให้มีการยกตัวอย่างให้แถมลำดับขีดให้อีกด้วยให้ดูว่าอ๋อตัวนี้เนี่ยเขาเขียนลำดับขีดยังไงนั่นเองทุกคนขั้นตอนที่สี่หลังจากเราได้เริ่มมี passion มีเป้าหมายได้เรียนพินอินได้เริ่มคัดตัวอักษรจีนเป็นแล้วได้เรียนเคอร์เหวินได้เรียนบทสนทนากันไปแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีการฝึกฟังที่มากขึ้นนั่นเองสำหรับใครที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยสภาพแวดล้อมของเราทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้แวดล้อมไปด้วยคนจีนถูกไหมครับเรามีแต่เพื่อนคนไทยอยู่รอบตัวเราการที่จะหาคนจีนมาพูดคุยด้วยเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องยากนิดนึงหรือว่าเราจะได้ยินภาษาจีนตลอดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอะไรที่ทำได้ยากถ้าเราไม่ได้ไปเรียนต่อที่ประเทศจีนนะครับ ซึ่งครูพี่ธามเนี่ยแนะนำแอปพลิเคชันแอปหนึ่งซึ่งมันดีมากสำหรับคนที่ชอบดูซีรีส์หรือว่าชอบดูรายการวาไรตี้รายการบันเทิงต่างๆนั่นเองมันก็คือแอป วี ที วี นั่นเองทุกคนครูพี่ธามอยากให้ใครที่เริ่มเรียนภาษาจีนเนี่ยไปโหลดแอปพลิเคชันนี้มาไว้ติดเครื่องเลยเพื่อที่จะได้ฝึกดูซีรีส์เป็นภาษาจีนนั่นเองถ้าใครเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยให้ เขาเรียกว่าเปิดซับอาจจะเราอาจจะเปิดซับไทยไปก่อนแล้วก็ฟังเป็นภาษาจีนเขาจะพูดเป็นภาษาจีนก็ให้เราฟังเป็นภาษาจีนไปเพื่อที่จะให้หูเราเนี่ยเริ่มคุ้นชินกับสำเนียงภาษาจีนมากขึ้นคุ้นชินกับความเร็วของ สำเนียงหรือว่าความเร็วของการพูดของคนจีนมากขึ้นนั่นเองก็คือให้เราฝึกฟังไปก่อนหลังจากพอเราเริ่มแก่งกล้ามากขึ้นเริ่มแบบวิทยายุทธแข็งแกร่งมากขึ้นเนี่ยให้เรา เปลี่ยนจากซับไทยเป็นซับภาษาจีนนั่นเองทุกคน พอเราเปลี่ยนเป็นซับภาษาจีนเนี่ยเราก็จะได้ฝึกอ่านตัวอักษรจีนไปด้วยพอเรามีคลังคำศัพท์มากขึ้นเราก็จะเริ่มอ่านเข้าใจมากขึ้นนั่นเองระหว่างที่เราดูซีรีส์หรือรายการวาไรตี้เนี่ยก็ให้เราดูไปด้วยอ่านซับไปด้วยนั่นเองก็จะได้ทั้งฝึกอ่านและฝึกฟังไปในตัวแต่ว่ามันก็ยังฝึกฟังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองส่วน step สุดท้ายสำหรับใครที่แบบว่ามีวิทยายุทธแกล่กล้าแล้วแบบโอ้โหแข็งแกร่งมากให้เราเนี่ยปิดซับไปเลยปิดซับไทยหรือว่าซับจีนไปเลยแล้วเราก็ฟังอย่างเดียวทุกคนฟังแล้วก็ดูอย่างเดียวดูว่าคนจีนเนี่ยเขา ออกเสียงยังไงทำปากยังไงให้เราพยายามออกเสียงตามแล้วก็พยายามโฟกัสกับวิธีการพูดของเขาความเร็วของเขาน้ำเสียงของเขาว่าเขาออกเสียงขึ้นลงตรงไหนอะไรแบบนี้เป็นต้นก็จะ ได้เทคนิคในการฝึกฟังไปในตัวแล้วถ้าเราอยากฝึกพูดแล้วเราก็สามารถฟังแล้วก็พูดตามไปในตัวได้เลยทุกคนซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่สำคัญมากและครูพี่ดำก็ใช้มันอยู่ตลอดนั่นเองครับขั้นตอนสุดท้ายหรือขั้นตอนที่ห้าของเราเนี่ยหลังจากที่เราได้เรียนภาษาจีนมาสักพักแล้วอ่านพินอินเป็นเขียนตัวอักษรจีนเป็นได้เรียนเคอร์เหวินได้เรียนบทสนทนาต่างๆมาเยอะละมีคลังคำศัพท์ในหัวเยอะฝึกฟังมาสักพักแล้วสักประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถไปสอบ เอช เอส เค ได้ครูพี่ธรรมแนะนำให้ทุกคนที่เรียนภาษาจีนมาสักพักอาจจะแค่ สองถึงสาม เดือนก็ได้ให้ลองไปสอบวัดระดับดู ระดับของ เอช เอส เค เนี่ยก็คือจะมีทั้งหมด หก ระดับนั่นเอง เอช เอส เค คือการสอบวัดระดับของภาษาจีน ชื่อเต็มๆก็คือฮั่นหยู่ฉุยผิงเข่าชื่อนั่นเองฮั่นหยู่ฉุยผิงเข่าชื่อก็คือการสอบวัดระดับภาษาจีนนั่นเองมีทั้งหมด หก ระดับทุกคนเราก็ลองไปสอบสักครูพี่ฑามคิดว่าเราควรไปสอบประมาณระดับ สาม สี่ แล้วก็ ห้า นั่นเองต้องควรจะสอบ สาม สี่ ห้า นี้ติดเอาไว้ ถ้าเป็นระดับ สาม เนี่ยก็จะเป็นแค่เหมือนสำหรับคนที่แบบว่าเริ่มเรียนภาษาจีน พอเป็นระดับ สี่ ขึ้นมาเนี่ยจะสามารถเอาไปยื่นทำงานสำหรับคนที่อยากจะเป็นแอร์หรือว่าอยากจะเป็นสจวตได้แล้วทุกคน ส่วนระดับ ห้า เนี่ยครูพี่ฑามคิดว่า เอช เอส เค ห้า เนี่ยจะสามารถใช้ได้ในเกือบทุกๆองค์กรเลยนั่นเองทุกคน วิธีการสอบ เอช เอส เค เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น part มีฟัง มี part อ่าน แล้วก็มี part เขียนนั่นเองไม่ได้มี part พูดนะ ถ้าเป็น part พูดเนี่ยเราจะเรียกว่า เอช เอส เค เค นั่นเองทุกคน เอช เอส เค เค นั่นเองสำหรับใครที่อยากจะสอบพูดไปด้วยเนี่ยก็ไปสอบแยกได้เลย วิธีการเตรียมตัวในการสอบเนี่ยครูพี่ฑามได้ทำคลิปเอาไว้แล้วด้านบนให้ทุกคนเนี่ยคลิกไปดูวิธีการเตรียมตัวสอบ เอช เอส เค กันได้เลยนะทุกคน และวิธีการเตรียมตัวเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรยากทุกคน เราก็แค่ซื้อหนังสือมาหรือว่าโหลดตัวไฟล์คำศัพท์มาแล้วก็ฝึกอ่านไปทุกคนฝึกอ่านทั้งหมด ระดับนี้เนี่ยมีกี่คำสมมติระดับ สาม มี หกร้อย คำเราก็ท่องไปเลย หกร้อย คำ ระดับ สี่ มี หนึ่งพันสองร้อย คำเราก็ท่องไปเลย หนึ่งพันสองร้อย หรือว่าระดับ ห้า มี สองพันห้าร้อย เราก็ท่องไปเลย สองพันห้าร้อย คำทุกคน แต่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 มันยังมีความพิเศษกว่านั้นนั่นเองก็คือ เอช เอส เค เนี่ยจะมีหนังสือสำหรับที่เอาไว้เตรียมตัวสอบ เอช เอส เค โดยเฉพาะ มันชื่อหนังสือว่า เอช เอส เค เปียวจุนอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวครูพี่ทำขึ้นรูปไว้ให้สำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปซื้อหรือว่าหาโหลดกันได้เลย ครูพี่ฑามก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบเขาซื้อกันที่ไหน ทุกคนสามารถหาซื้อได้เลยหนังสือพวกนี้ และครูพี่ฑามก็ได้เปิดคอร์สอีกแล้วทุกคน ใครที่สนใจเรียน เอช เอส เค ระดับไหนเนี่ยสามารถทักลิงก์ไลน์ข้างล่าง สามารถ add ไลน์ด้านล่าง แล้วก็ทักมาได้เลยว่า โอเค อยากจะเรียน เอช เอส เค นี้นะ มีเนื้อหาอะไรยังไงบ้าง ซึ่งไอ้เจ้าตัวหนังสือเซตนี้เนี่ย มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆฮั่นหยู่เจียวเฉิง เซตก่อนที่ครูพี่ฑามแนะนำ แต่ว่าคำศัพท์ในนี้เนี่ยจะเน้นเพื่อการสอบโดยเฉพาะนั่นเองทุกคน เพื่อการสอบโดยเฉพาะ หนังสือเซตนี้เนี่ยจะเป็นคำศัพท์ มันก็จะมีคำศัพท์ มีบทสนทนา แล้วก็มี grammar มีแบบฝึกหัดให้เราทำ มีให้ฝึกฟังด้วย มีซีดีให้ฝึกฟังด้วยทุกคน ซึ่งมันก็คือเป็นอะไรที่ ดีนะ คือมันครบจบในอันเดียวเลยทุกคน เอช เอส เค เนี่ยครูพี่ฑามแนะนำสำหรับใครที่อยากจะทำงานเป็นแอร์ เป็นสจวตหรือว่าอยากจะอัพเงินเดือนเนี่ยก็ควรไปสอบติดไว้ เพราะว่า เอช เอส เค พวกนี้เนี่ยมันสามารถเอาไปยื่นแล้วก็ เขาเรียกว่าขออัพเงินเดือนเพิ่มได้มากขึ้น ใครที่อยากเป็นแอร์เป็นสจวตเนี่ยก็อาจจะสามารถ มีโอกาสมากกว่าคนอื่นเพราะว่าสามารถพูดภาษาที่สามได้นั่นเองครับทุกคน แล้ววันนี้เนี่ยก็จบกันไปแล้วสำหรับ ห้า ขั้นตอนง่ายๆในการเรียนภาษาจีนด้วยตัวเองนะครับ ถ้าใครทำตามทุกขั้นตอนที่ครูพี่ฑามได้พูดไปเนี่ยครูพี่ฑามเชื่อว่าทุกคนจะสามารถพูดภาษาจีนได้แบบคล่อง สามารถใช้ภาษาจีนได้อย่างดีนั่นเอง และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับครูพี่ฑามด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับครูพี่ฑามด้วย และวันนี้เนี่ยก็ลาไปก่อน ใจเจียน